สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ว้าวแม่ซื้อเสื้อผ้ามาฝากลูกดูซิใครจะเอาชุดไหนเลือกดู
อุ้ยชุดอะไรอ่ะ
อุ้ยดูดิแม่ซื้อชุดอะไรมา
มีเขียนด้วยถุงหิ้วแล้วรวย อุ้ยชุดอะไร
อุ้ยสีฟ้า
อุ้ยชุดสีชมพูชมโม
สวยอ่ะ
เอาสีชมพู อุ้ย
อ๋อสวย
มันเป็นชุดนอน
ใช่ชุดนอน
เห็นเปล่า ลายป่าอุ้ยแต่ว่าเขามีชุดนอนสีชมพูเยอะมากเลยอ่ะ เขาแบ่งกันนะนั่นพี่วาวสีชมพูไปเขาเอาชุดฟ้า
ไม่ อ่ะ ไม่เอาเขาไม่ชอบสีชมพูอ่ะ
เขายังไม่เคยมีเลย แต่เขายังไม่เคยมีเลย
แต่เขาไม่ชอบสีชมพู
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ว้าวว้าวทำไมอะไรอีกล่ะลูก
เปล่า
เปล่าค่ะ
ค่ะ
เอ้
เอามาเอามา
ย ไม่เอามา
โอ๊ยไม่เอา
เอามา
พี่วาวก็มีตั้งเยอะเอามา
เอามา
สวยไหมคะ
ไอ้
สวยไหมคะ
เอ้
เอ้
ย
ยพี่วาวเอ้ยเอามา
พี่
เอามา เอามา คุณแม่คะหนูไปรอที่รถนะคะ
จ้าเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงลูกไปนั่งรอเลย
พี่วาวแล้วเปิดแอร์ด้วยเดี๋ยวร้อน เราไปก่อนเดี๋ยวพี่เอาวาวเราประตู
เร็วๆสิร้อน
ปิด ไป
เปิดรถให้หน่อย
ประตูรถให้หน่อยเปิดไม่ได้ เย้พนักงานอย่าไป
ว้ายเข้าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยขี้โกงอ่ะ ปีว่า
ดีกว่า พี่วาวสุดท้ายปิดประตูปิดไฟด้วยนะ
เฮ้ยขี้โกงนี่นะ รอด้วยดิ เฮ้ย
บ๊ายบาย
หายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยผีหลอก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 
วาวาวหยิบน้ำให้คุณแม่หน่อยค่ะ
พี่วาวไปหยิบน้ำให้แม่สิแม่ใช้
แม่ไม่ได้ใช้เขาแม่ใช้วาวา
แม่ก็ไม่ได้ใช้เขาพี่วาวก็ไปทำสิ
ไม่เขาไม่ว่า
ก็แม่บอกว่าเรียกพี่วาวไง พี่วาวเลิกอ่านหนังสือเลยหยุด ใครไปที่หลังเอาแก้วเขาเอาขวด
เอ้ยพี่แอร์เขาจะเอาขวดน้ำ
อะไร
โอ๊ย
โอ๊ย
ว้าวว้าว
โอ้
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ดูทีวีเบื่อแล้วไปเล่นไข่ดีกว่า จะได้อะไรนะ เอาเป็นสีน้ำเงินละกัน เอ้ย โอ้ย เฮ้ย มีหนังสือการ์ตูนเล่มใหม่นี่ นี่เล่มนี้ไม่ได้อ่านเลยนี่ไปอ่านดีกว่าไม่รู้ใครเอามาวางไว้ที่
หนังสือการ์ตูนที่วางไว้ตรงนี้มันอยู่ไหนเนี่ย วาวาเห็นหนังสือการ์ตูนของเขาปะที่เอามาวางไว้ตรงเนี้ย
ไม่เห็นเหมือนกัน
แล้วว่าอ่านเรื่องอะไรอ่ะ
มารักกันไหมถ้าหัวใจยังว่าง
เฮ้ยนี่มันของเขาที่เขาเอาไว้จะอ่านนี่
เขาขออ่านหน่อยดีนะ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 
ไม่เอาจะอ่านเอามา
เขาหยิบมาก่อนนะ
เขาหยิบมาก่อนเขาหยิบมาวาง
ไม่แต่เขาหยิบมาก่อนนะพี่วาว
ไม่เขาหยิบมาวางไว้
ไม่แต่พี่วาวก็เคยอ่านไปแล้ว
แต่เรื่องอันนั้นเขาจะอ่านอีก
เอามาให้เขาเดี๋ยวนี้
เขาจะอ่านอีกเนี่ยมันสนุก
ว้าวว้าวอะไรกันอีกลูก
เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะ ของ
พี่
นั่นมันหนังสือพี่นี่เอ้ย
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยนะคะตาโปโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย